เพื่อนๆวันนี้เราจะมาสอนทำกุหลาบแบบเร่งด่วนค่ะ นี่ค่ะ กุหลาบแบบเร่งด่วนนะคะ เอาไปทำบุญได้ค่ะ ทำเป็นช่อใหญ่ๆเลยนะคะ เอาไปทำบุญ หรือว่าเราอยากจะให้รางวัลใคร เราก็ให้ไปเลยค่ะ อย่างนี้เลยนะ นี่ค่ะใบสวยไหมคะ นี่ค่ะใบเขาจะสวยมาก ก้านเขาอาจจะไม่ค่อยสวย แต่ใบสวยนะ นะคะ เดี๋ยวเรามาสอนกันทำง่ายๆนะคะ อุปกรณ์ก็จะมี กระดาษอย่างเงี้ยนะคะ กระดาษ แล้วก็แก้วน้ำ แล้วก็เตรียมไว้นะคะ มีกระดาษมีแก้วน้ำ เนี่ยค่ะ แค่นี้เองนะคะ กระดาษเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นแบบนี้เนาะ ทีนี้ เราก็มาฉีกครึ่งหนึ่ง ฉีกครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้เราฉีกไว้แล้วเนี่ยค่ะ นี่ก็จะได้แผ่นเท่านี้นะคะ แล้วก็เอามือจุ่มน้ำค่ะเพื่อนๆ ให้มือเปียกนิดๆ แล้วเราก็มา จะทำเป็นกลีบนะคะ เนาะ จะทำเป็นกลีบค่ะนี่ แล้วก็เขาเรียกอะไรนะคะนี่อย่างเงี้ย ม้วนลงนิดนึงนะคะ แต่ละแผ่นเนาะ ถ้าเราฉีกแล้วเราจะใช้ประมาณ3แผ่นนะคะ นี่เนาะ อันนี้เราฉีกเตรียมไว้แล้ว เราก็จะใช้ประมาณ3แผ่นนะคะ แล้วก็มาม้วนเตรียมไว้เลยค่ะเพื่อนๆ ม้วนกระดาษเตรียมไว้เลยนะคะ เพื่อให้กลีบเขาสวยนะคะ3แผ่นเลย เพื่อให้กลีบเขาสวยๆ มืออย่าเปียกมากนะคะ ถ้ามือเปียกมาก เวลาม้วนจะขาดได้นะคะ ไม่ต้องเปียกมากนะคะ เอาพอดีพอดีค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ทีนี้เราม้วนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาเริ่มทำกลีบแรกกันเลยค่ะ แล้วก็ ม้วนเข้านะคะ ม้วนเข้าเล็กๆหน่อยนะคะ ม้วนเข้ามา ทำเป็นม้วนๆเข้ามานะคะ อันนี้ก็คือ ข้างในเขานะคะ กลีบข้างใน จะทำเป็นช่อดอกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้างใน นี่ค่ะ แล้วก็ข้างล่างเราก็ ม้วนม้วนม้วนอย่างนี้นะคะ ม้วนม้วนให้เขาพันกัน พันพันพันอย่างนี้ อันนี้คือข้างล่าง ได้แล้วนะคะหนึ่งช่อ อ้าวใบที่สองใบที่สองเราก็ทาบตรงนี้เลยนะคะ ตรงที่ ส่วนเกินเราปิดไว้นะคะ ก็ทาบไปเลยค่ะเพื่อนๆ ทาบไป แล้วก็ม้วนค่ะเอาให้พอดีกันนะคะอย่างนี้เนาะ แล้วก็ม้วนจับจีบ ตามชอบเลยนะคะใครอยากได้บานใครอยากได้ตูม แล้วก็ม้วนไปค่ะเพื่อนๆนี่อันนี้คือกลีบที่สองนะคะข้างล่างเราก็ม้วนให้เขาติดกัน ข้างล่างนะคะเราก็ม้วนให้เขาติดกัน ตรงที่ ยื่นมาแล้วก็ม้วนเข้าค่ะ ม้วนเข้าไป เนาะถ้ามือแห้งเกินเราก็เอามือจุ่มน้ำนะคะ คราวนี้กลีบที่สามค่ะเพื่อนๆกลีบที่สามเราก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ นี่แล้วก็ม้วนเข้าไปมันก็จะบานขึ้นนะคะกลีบดอก กลีบดอกเราก็จะบานขึ้น ก็จะเป็นดอกกุหลาบ ข้างล่างเราก็ม้วน นะคะ แล้วคราวนี้ เอามาอีกอันนี้เราไม่ต้องฉีกนะคะเราเอาทั้งแผ่นเลยเนาะ จับเฉลียงเฉลียงแบบนี้นะคะเอามาทาบ ก้านดอกแล้วก็พับลงนิดนึงค่ะให้เขาอยู่ใต้ก้านดอกแล้วก็ม้วนเป็นก้านนะคะ ม้วนเป็นก้านเลยค่ะ ม้วนอย่าแรงเกินนะคะแรงเกินก็จะขาดได้ ม้วนเป็นก้านดอกเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะเราม้วนเป็นก้านดอก ตรงนี้เราก็จุ่มน้ำนิดนึงนะคะให้เขาติดกัน พอเสร็จแล้ว ใบขั้นตอนใบค่ะ ขั้นตอนใบนะ <laughs> เราก็จะพับครึ่งหนึ่งนะอย่างนี้นะคะพับเฉลียงลงมาแบบนี้นะ แล้วนะคะพับเฉลียงลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็พับ ครึ่งหนึ่งค่ะ พับครึ่งหนึ่งมาแบบนี้ มาแบบนี้ค่ะไม่ต้องสวยก็ได้นะคะ นะ แล้วก็พับ มา ให้เขาเล็กๆอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะเอามาทาบ พับแต่ว่าพับยังไงก็ได้ค่ะไม่เป็นไร นะเราไม่เน้นเนาะ ทาบพอเสร็จแล้วเอามาอีก เอากระดาษมาอีกหนึ่งอัน แล้วก็มาทาบตรงนี้คอ ตรงล่างๆคอเขานะคะ นี่ ทาบลงไปแล้วก็ม้วนลงนิดนึงค่ะ ทีนี้เราก็ม้วนไปเหมือนเดิม ม้วนให้แน่นๆม้วนเป็นก้านดอกทับเข้าไปนะคะ ทับเข้าไป ข้างล่างเราก็จุ่มน้ำนิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขา ติดไม่คลายง่ายๆเนาะ พอเสร็จแล้วเราก็ พับใบลงนิดนึงค่ะ พับใบลงนิดนึง ให้สวยงามนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้ว จะไปทำบุญ เราก็ทำแบบเป็นช่อใหญ่ๆไปก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราจะไปทำบุญเนาะ แล้วก็ทำเป็นช่อใหญ่ๆไปได้เลยนะ นี่สวยงามมาก นี่นะคะ หรือว่าเราชอบ เราอยากจะให้รางวัลใคร เราก็พับได้เลยเนาะ สมมติว่าเราไปเที่ยวร้านอาหาร เขาร้องเพลงถูกใจ อ้าว ฉันให้เธอ อะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักเนาะ นี่ค่ะ แต่ว่าเอาไปทำบุญก็โอเคเนาะเนี่ยสวยงามมาก ทำเป็นช่อใหญ่ๆเลยนะ ช่อใหญ่ๆเลยพี่น้อง ใบสีเขียวสีแดงสีเทาแล้วแต่พี่น้องเลย สีม่วงก็แล้วแต่พี่น้องเลยนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กุหลาบเร่งด่วน กุหลาบทำบุญ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ